เช้านี้ที่สกลนคร โอ้มาสร้างเฮือนอยู่กลางทุ่งนาเลยพี่น้อง สุดยอดสุดยอดน้ำก็เต็มให้เต็มคันพี่น้อง สกลนครเนี่ยโพดแล้วฝนดีขนาดพี่น้องเอ้ย โพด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  โพดพี่น้องโพด เบิดคืนเบิดมือ มันตกมาบ่ได้น้อยเลยพี่น้องเป็นอาทิตย์เลยนะพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเวลาหายใจพี่น้องเอ้ย แต่ก็ขอบคุณเด้อฝนตกก็ได้แต่อยากให้หยุดจักอาทิตย์จังตกใหม่นะพี่น้องเด้อเทวดา บางคนเพิ่นก็เว้า ฝนตกก็จมเนาะ แดดก็จมเนาะ บ่แม่นจมเว้าให้ฟัง พูดให้ฟัง บรรยากาศในช่วงเช้าๆของสกลนครพี่น้องทุ่งไร่ทุ่งนา เขียวชอุ่มพุ่มไสว พี่น้องเอ้ย เข้านาบ้านพี่น้อง บ่ต้องเสียเงินไปจ้างคนดำ ว่านเบิดพี่น้องไอ้พวกท้องใดก็ได้ บางเจ้าก็ออกมาแซมบางเจ้าก็บ่ได้แซมเจ้าใดขี้ค้านก็บ่ได้แซม เจ้าใดบ่ค้านก็ออกมาแซม เป็นไงพี่น้องบรรยากาศ บ้านนอกเฮาเป็นไง บรรยากาศดีบ่ จอดแม่ค้าอีกแล้ว จอดร้านค้าอีกแล้วซื้อปิ้งไก่อีกแล้ว จอด เอา ซื้อปิ้งไก่พี่น้องเมื่อปั่นลูกไส้กินก่อน ยายซื้อปิ้งไก่ เอาจากสองปิ้งเพื่อลูกน้ำ ลูกน้ำเฮาน้ำ สองปิ้ง
ตามเจ้าบ่
แล้วแต่
โอ้โอ้เจ้าคือบ่อยาก
บ่ยากกับบ่ต้องเอา บรรยากาศคนไปหากินบ่ได้ครับมาซื้อดีอยู่ได้เนาะ
จ้า
เขาไปหากินบ่ได้ฝนต้องห้ามเขา
แม่น
ขออนุญาตเด้ออย่าให้เด้อ สาวแม่ค้าขายปิ้งปลา ปลาเผาเนาะ
ปลาเผาค่ะ
เออเอิ้น
ปลาเผาปิ้งไก่
เอิ้นให้มันหรูๆเขาเอิ้นปลาเผา คันคันโบราณก็เอิ้นว่าปิ้งปลา
จ้ะ
<laughs>
จ้ะ
คันโบราณเอิ้นปิ้งปลาเพิ่นว่า
โลจะบาทน้ำตาล
ขนมตาลสิบบาทบ่เจ๊ อันสองก้อนนี่นะ
สิบบาทจ้า
โอ้เจ้เพิ่นฆ่าลูก เจ้ฆ่าลูกบ่
จ้า เดี๋ยวว่างเลยดิ
เออเอาน้องน้อย
เจ้ฆ่าลูกน้อย
ปลา โลจะบาทละปลา
ท่านสุกบ่ล่ะ
บ่นี่นะ
อันนี้บอก
อืม
ก็ห้าบาท
ร้อยห้า
ผู้สาว ผู้สาวขายปิ้งปลา พี่น้อง ผู้สาวขายปิ้งปลา
ตำที่เกียมเจียวเนาะ
เป็นใจเอาตำทะเลรวมบ่
อืม
ตำแล้วแหละบ่ใส่อันนั้นบ่ใส่อันนี้บ่
บ่สั่งแล้วเด้บ่ใส่พริกเอาใส่พริกสามเม็ดแค่นั้นแหละ
<laughs> อ่ะตำตำแล้วก็บ่ใส่น้ำปลาบ่ใส่ชูรส
ใส่ทุกอย่างแหละนั่นน่ะ บ่ใส่ถุง
บ่ใส่กระเทียมบ่ใส่ปลาแดกบ่ใส่น้ำ <laughs> มะนาว
ทะเลรวมนะคะ
เบิ่งในคลิปอันนั้นนะคลิปอัน
<laughs>
บัก ขายตำหูนะมันขายตำทุกอย่าง
แม่ค้ากับลูกค้าพิษเดียว
จ้าเปิดกระสุนแทนมันอยู่นะ ตำแล้วแล้วมาบ่ใส่นั่นเด้มันอยู่
ตำแล้วแล้วเจ๊
อืม
ตำแล้วแล้วเอาใส่ถุงแล้วเรียบร้อยเลยได้ ไม่ใส่อันนั้นไม่ใส่อันนี้คนเรา พิษเดียวกับลูกค้าพิษเดียวกับแม่ค้าอีก บรรยากาศบ้านเฮากับประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงฤดูกาล เพาะปลูกหว่านข้าวหว่านกล้าดำให้ดำนาผู้ดำก็มีพี่น้องผู้บ่ดำก็มี